สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันพิมนาราโคสะวิรวัฒน์ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการที่จะพาคุณผู้ชม ไปจุดประกายความฝัน ค้นหาแรงบันดาลใจไปกับแขกรับเชิญคนพิเศษ ผ่านมุมมองและประสบการณ์ที่น่าสนใจของเขาคนนั้นนะคะ เพื่อให้คุณนั้นได้เลือกรูปแบบชีวิตที่คุณเป็นคนเลือกเองกับรายการจุดประกาย istyle ค่ะ สำหรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้นะคะ ต้องแหมเห็นป้ายแบบนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะคะ ว่าเป็นคนดังอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็เคยเป็นผู้ช่วยโฆษกกระทรวงวัฒนธรรมนั่นเอง แต่ปัจจุบันค่ะเขาก็ได้ผันตัวเองมาเป็น director และผู้ดำเนินรายการชื่อดังนั่นเอง เห็นแบบนี้นะคะ หลาย ๆ คนที่เป็นสาวกทางด้าน YouTube หรืออินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็คงจะได้ดูรายการของเขากันแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของรายการของเขาหลายคนค่ะ อาจจะมองว่ามีแต่ความสนุกสนานเฮฮามีแต่ความสะใจและรวมไปถึงคำหยาบคายนะคะแล้วก็คำลามกต่างๆ แต่มีใครรู้บ้างล่ะคะว่าทีมงานนั้นตั้งใจและมีวัตถุประสงค์อย่างไร วันนี้เรามาไขคำตอบกันเลยค่ะ กับคุณปลื้มสุรบถหลีกภัยค่ะ
ผมมองว่าเด็กยุคนี้เนี่ยชินกับการที่แบบว่าผู้ใหญ่ต้อง ชี้ต้องนู่นต้องนี่ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นผมอยากให้เขาได้คิดให้เขาได้รู้ว่าความคิดเห็นของ100คนที่ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยอันไหนเหมาะกับตัวเขาอันไหนไม่เหมาะกับตัวเขาอันนี้เขาเห็นด้วยอันนี้ไม่เห็นด้วยนั่นนะครับคือการเปิดกว้างทางความคิด พอใจของเราคือ เราดีใจที่มีคนชอบ เราดีใจที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบและมีคนชอบและไม่เดือดร้อนใคร นั่นคือเราพอใจ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าประสบความสำเร็จไหมมันประสบความสำเร็จในเรื่องของความพอใจ มนุษย์เราตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมีอัตตาตัวเองเยอะคือไม่ค่อยเปิดรับ ผมมองว่าการเปิดรับมันเป็นสิ่งสำคัญ นะตัว VRZO มันก็จะทำให้ช่วยในจุดนี้
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ปลื้มVRZOนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห อยู่กับพี่ปลื้มรู้สึกว่ามีพลังกับ VRZO ขึ้นมาเลยทีเดียว
เลยครับผม
<laughs>
เป็น พลังมหัศจรรย์เลยครับ
ใช่แล้วพี่ปลื้มจะมีคำติดปากอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมว่า
คือ
ครับผมครับ
เยอะๆยาวๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมครับผมใช่ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VRZO ครับผมครับผมครับผมหัวข้อในวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่คนส่งมาเยอะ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 
แล้วตอนนี้พี่ปลื้มทำอะไรอยู่ใน VRZO บ้างอะคะ
ตอนนี้ก็นั่งสัมภาษณ์รายการอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนี้หิวข้าวมากเลย <laughs> ครับตอนนี้ผมทำอะไรใน VRZO นะครับก็อันดับแรกผมก็เป็นพิธีกรนะเป็นพิธีกรรายการ VRZO แล้วก็เป็นเจ้าของรายการครับผมครับ
แล้วในตอนที่คิดแต่ละตอนนั้นใครเป็นคนคิดบ้างอะคะพี่ปลื้ม
ส่วนใหญ่ตัวหัวข้อนี่จะหนักไปทางผมคิดว่าตอนนี้มีประเด็นเรื่องอะไรบ้างในสังคมที่เราสามารถจะเอามาพูดแล้วก็แบบให้มันเป็นข้อคิดให้มาฉุกคิดกันได้ซึ่งโดยหลักๆจะเป็นผมคิดมากกว่า ประมาณนั้น
แล้ว จุดประสงค์ของ VRZO จริงๆมันเป็นแบบไหนคะพี่ปลื้ม
จุดประสงค์ของ VRZO หลักๆเลยนะฮะก็คือว่าเราอยากเป็นไกด์ให้วัยรุ่น เราอยากเป็นไกด์ให้วัยรุ่นเป็นไกด์ทางความคิดเพราะเราเชื่อว่าวัยรุ่นเนี่ยมีปัญหาเยอะมีเรื่องเยอะแล้วก็แบบเขาไม่รู้ว่าจะไปฟังความคิดเห็นจากไหนบ้างที่แบบเป็นกลางที่แบบว่า ไม่ใช่เพื่อนหรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่ากลางและหลากหลายจริงเราก็เลยทำตีออกมาเป็น100คนนะเพื่อที่ว่าจะได้รู้เรื่องความคิดเห็นที่ดีและไม่ดีให้เขารู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงดีนั่นคือตัวเมนหลักของ VRZO แต่ว่าเราพยายามทำมันให้สนุก เพราะว่า แมสเสจที่สื่ออย่างน้อยต้องถึงกลุ่มที่เราต้องการจะสื่อคือวัยรุ่นถ้าเราทำมันออกมาเป็นโพยเครียดเหลือเกินเป็นรายการข่าวเป็นรายการ เจาะลึกลึกลึกแบบว่าเครียดเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินนะสุดท้าย สิ่งที่เราพยายามทำไปมันก็ไม่ถึง ไม่ถึงไปก็ไร้ค่าเราเลยพยายามทำมันออกมาให้ดูสนุกให้ดูตลกเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยให้เขาได้ซึมซับนะให้เขารู้สึกว่ามันตลกแต่ตอนจบเนี่ย คิดได้สอนได้ว่ามันมีอะไรบ้างมันเหมือนนิทานอีสปนะครับคือมีหมูมีหมามีกามีไก่ ตอนจบสอนสิ มันดีกว่าการที่แบบว่า จะมาสอน กันดุนๆเลยผมมองว่าอย่างนั้นมันดีกว่าแล้วก็บวกกับตัว VRZO เนี่ย ตัว VRZO จริงๆแล้วดราม่านะจริงๆเครียดจริงๆเป็นรายการเครียดมากแต่เราทำให้มันสนุกด้วย ผมมองว่าเด็กยุคนี้เนี่ยชินกับการที่แบบว่าผู้ใหญ่ต้อง ชี้ต้องนู่นต้องนี่ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นผมอยากให้เขาได้คิดให้เขาได้รู้ว่าความคิดเห็นของ100คนที่ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยอันไหนเหมาะกับตัวเขาอันไหนไม่เหมาะกับตัวเขาอันนี้เขาเห็นด้วยอันนี้ไม่เห็นด้วยนั่นนะคือการเปิดกว้างทางความคิด ให้พูด3พยางค์กับสโลแกนอันนี้เลยชีวิตของเราอยากจะพูดอะไรกับคำคำนี้
มีสติแล้วกัน
ทำเต็มที่ครับ
อย่างรอบคอบครับ Do my best.
Do my best.
พี่ปลื้มแบบนี้เวลาพี่ปลื้มไปสอบถามคำถามไปถามเขาแล้วเนี่ยคำตอบที่ได้กลับมามีคำตอบไหนบ้างที่พี่ปลื้มแบบรู้สึกช็อกบ้างไหมคะ
<laughs> เยอะมากที่ช็อกนะที่แบบว่าเฮ้ยคิดได้อย่างนี้เนาะเอ้ยมันก็มีนะคือหลุดจินตนาการทุกรูปแบบของผมไปฮะที่แบบว่าเป็นคำตอบของคนที่จะคิดได้ก็มีฮะหรือบางอันช็อกแบบแย่ๆก็มีคือแบบว่า ฉ่อย คือรายการผมเนี่ยเอาความคิดเห็นไม่ดีลงใช่มีคำหยาบลงใช่เพราะเราอยากให้รู้ความจริงในสังคมแต่เราตัดบางประเภทอะเราตัดประเภทฉ่อย คือเหมือนกับความคิดฉ่อยอันนี้เราไม่อยากเอาลงจริงๆเพราะเรามองว่ามันดูแล้วเซ็ง ดูแล้วเซ็งเราอยากให้มาเสนอความคิดเห็นแต่ไม่ได้มาโชว์ความฉ่อย อันนี้เราตัดออก
ช่วงหลังนี้เห็นพี่ปลื้มแรกๆก็ทำมีความสนุกสนานมาเห็นมีนิทานด้วยใช่ไหมคะ
นิทานสอนใจครับผม
แต่งเองหรือเปล่าคะพี่ปลื้ม
แต่งเองทุกเรื่องครับเป็นเรื่องที่ผมแต่งเองโดยยึดถือหลักเรื่องนิทานอีสปนี่แหละคือผมเป็นคนด้วยความที่ตอนเด็กๆนะคุณพ่อไม่ยอมให้ดูการ์ตูน คุณพ่อผมจะไม่ให้ผมดูการ์ตูนเลยให้ผมดูข่าวอย่างเดียว ผมเลยจะเป็นเด็กที่มีปมด้อยเรื่องการ์ตูนมากคืออดดูการ์ตูนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อยอมคือให้อ่านนิทานอีสป ผมเลยเป็นคนที่ซึมซับอะไรเกี่ยวกับนิทานเยอะคือคุณพ่อจะให้อ่านหนังสือคุณพ่อจะไม่ให้ดูจะให้อ่านอย่างเดียวมันเลยกลายเป็นผมเป็นคนติดการอ่านโดยที่คุณพ่อสอนมานี้ผมก็เลยแบบอ่านนิทานมาเยอะอ่านหนังสือมาเยอะก็เลยแบบได้มาแต่งช่วงนิทานสอนใจ ครับ
คือแต่งเองด้วยแล้วก็มีคนมาวาดภาพให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนที่วาดให้เนี่ยตอนนี้จะเป็นคุณเดอะดวงคุณเดอะดวงเป็นนักวาดการ์ตูนชั้นนำของไทยซึ่งตอนแรกก็แค่ อยากให้เชิญมาวาดแต่ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็เลยได้มาวาดเป็นเหมือน partner กันเลยเป็นช่วงที่ทำด้วยกัน
ค่ะ VRZO จริงๆมีหลายรูปแบบมีสาระด้วยช่องทางเหรอคะพี่ปลื้ม
ตอนนี้หลักๆเป็น YouTube หลักๆเลยครับ YouTube เพราะว่าเราเกิดจาก YouTube ตอนนี้ก็ยังอยู่กับ YouTube อยู่เพราะว่าเรามองว่า YouTube มันเข้าถึง วัยรุ่นได้ วัยรุ่นยุคนี้เริ่มที่จะเลิกดูทีวีไปเยอะมากแล้วเพราะว่าใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตมันมีย้อนหลังให้ดูเพราะฉะนั้นอยากดูอะไรในทีวีเนี่ยเปิด YouTube ดูก็ได้มันก็มีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยู่กับ YouTube มาตลอด
พี่ปลื้มถ้าเกิดว่ามีคนจะนำรายการไปอยู่ในช่องฟรีทีวีพี่ปลื้มจะไปไหมถ้าเกิดว่าไปแล้วเขาบอกว่าให้เซ็นเซอร์
ครับ ไม่ไปครับมันคือสาเหตุว่าเราไม่ไปเพราะจริงๆมีติดต่อมาเยอะแล้วฮะติดต่อมาเยอะว่ามีเวลาให้นะแล้วก็มีนู่นมีนี่ให้นะลงฟรีทีวีนะเกือบครบทุกช่องนะครับ แต่เราไม่ไปเพราะเรารู้เลยว่าไม่เหมาะกับเรา เราจะไม่สามารถทำตามความที่เราต้องการได้
ก็สำหรับช่วงแรกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูรายการ VRZO เนี่ยต้องไปติดตามกันได้แล้วนะคะทาง YouTube ของเรานั่นเองแต่ใครที่เคยดูนะคะก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเนื้อหาแล้วก็มีนัยยะสำคัญอยู่ในนั้นจริงๆมีคุณประโยชน์มากๆเลยค่ะแต่ว่าช่วงหน้าก็ยังน่าสนใจอีกเช่นเคยเพราะเราจะมาสอบถามว่าเด็กๆพี่ปลื้มเนี่ยเป็นคนยังไงและคิดยังไงเริ่มยังไงกับ
ครับ
VRZO มาติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ
M A X.
และตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ 2 ของรายการแล้วค่ะ ก็ยังอยู่กับพี่ปลื้มของเรานั่นเองเดี๋ยวเรามาสอบถามดีกว่าว่าตอนเด็กๆ
ครับผม
พี่ปลื้มเป็นคนยังไงคะ
เป็นเนิร์ดนะ ผมเป็นเนิร์ดที่ไม่พูดไม่จาอะไร
ซนไหมพี่ปลื้ม
ไม่สนนะผมเป็นเด็กไม่พูดจนแม่ต้องพาไปหาหมอว่าผมพูดไม่ได้เปล่า <laughs> ผมไม่พูดจริงๆนะครับตอนเด็กๆผมเป็นคนพูดน้อยมากผมเป็นคนแบบ ผมเป็นเด็กเนิร์ดๆนะผมเป็นเด็กไม่อะไรกับใครเลยจะโดนเพื่อนๆแกล้งอยู่เสมอ จะโดนเพื่อนๆแบบว่าชอบเอาทรายปาหัวแบบโดนแกล้งโดนเอาของไปซ่อนโดนแกล้งนู่นนี่นั่นเพราะว่าผมน่าแกล้งมากนะตอนเด็กๆผมเป็นเด็กงงๆกับชีวิตเดินงงๆของผมคนเดียวแล้วชีวิตผมมาผันแปรเปลี่ยนตอนผมได้มาเจอเพื่อนสนิทผมสองคนนะ
คือ
คืออิสระกับจอร์จนะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณอิสระครับ
สวัสดีครับคุณจอร์จยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VRZO นะครับ
VRZO ครับ
ค่ะประมาณช่วงไหนคะที่ได้เจอ
ครับ ป.1 ครับ ช่วงนั้นนะครับช่วงป.1 ช่วงผมรู้จักกับจอร์จกับอิสระเนี่ยเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กผม ตอนนั้นเนี่ยรู้จักก็จอร์จรู้จักตอนป.1 เลยส่วนอิสระรู้จักตอนป.2 ครับเนี่ยแล้วก็อยู่กันมาจนทุกวันเนี่ยจนตอนนี้มันก็นั่งทำงานอยู่ห้องข้างๆเนี่ยครับผมก็ยังอยู่ด้วยกันไอ้เจ้าสองคนนี้เป็นตัวผันแปรชีวิตผมมากเลยมันทำให้ผมกลายเป็น อีกบุคลิกหนึ่ง จากที่เด็กๆชอบอ่านหนังสือนั่งเงียบๆไม่อะไรใครก็เปลี่ยนไป
จุดเริ่มต้นของ VRZO พี่ปลื้มเริ่มตอนไหนอะคะ
VRZO เริ่มตอนเรากำลังใกล้จะจบมหาลัยฮะตอนนั้นอยากทำแบรนด์เสื้อ อยากทำแบรนด์เสื้อสักแบรนด์หนึ่งแล้วก็มานั่งคิดชื่อกันก็เลยได้ชื่อว่า VRZO
มาจาก
พวกเราเยอะ WEARESO พวกเราเยอะใช้คำว่าพวกเราเพราะมันไม่ใช่ผมคนเดียวมันคือเพื่อนผมอีกสองคนด้วย แล้วก็เลยใช้ว่าพวกเราทำอะไรเราทำเต็มที่พวกเราไม่มีกั๊กไม่มีแบบมา spare นะแบบเราทำอะไรก็โซจะโซอะไรก็ต่อท้ายไปเลย เนี่ยเป็นชื่อของ VRZO ขึ้นมา ครับ
ค่ะก็คือเป็นเริ่มมาจากอยากทำเสื้อ แล้วรายการล่ะคะพี่ปลื้ม
ตัวรายการก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าผมเห็น เด็กที่มีปัญหาทางสังคมปัญหาวัยรุ่นปัญหาที่แบบคิดไม่ตกเนี่ยเขาไประบายออกทางอินเทอร์เน็ต ผมก็เลยอยากจะทำ อะไรสักอย่างหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่แบบว่าเป็น ให้เป็นศูนย์รวมทางความคิด ในเรื่องพวกนี้ในเรื่องวัยรุ่นเนี่ยผมก็เลยเริ่มทำ VRZO ครับเพื่อเป็นไกด์ให้น้องๆ
แล้วที่มาของขอ3คำอันนี้คือยังไงคะพี่ปลื้ม
สามพยางค์
เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน
ฉันรักเธอแล้วกัน ก็จะเปลี่ยน
ผมอันนี้ดูอะไรครับสามพยางค์
ชีวิต เข้าใจบอ
เข้าใจบอ
จริงๆแล้วเนี่ย เราจะใช้คำว่า3พยางค์ เพราะว่าเรามองว่า3คำเนี่ยมันอาจจะมีคนพูดว่ารัฐสภาประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญอันนี้3คำซึ่งโคตรยาวเลย <laughs> ผมก็เลยแบบว่าเอาให้มันถูกต้องดีกว่าก็คือว่าเป็น3พยางค์มันเริ่มมาจากตอนนั้นผมใช้เครือข่ายBB ครับผมเล่น BB แล้วมีคนส่งข้อความบอดแคสต์มา เป็นมาต่อนิทาน3พยางค์กันเถอะ เอ้ยมาต่อนิทาน3คำกันเถอะผมก็นั่งอ่านแบบ อะไรวะเอ้ยแต่ก็ตลกดี ผมเลยรู้สึกว่า มันกระชับ ผมก็เลยลองเอามาเล่นใน VRZO ว่าถ้าเกิดให้เขาพูดแบบกระชับได้3พยางค์เนี่ยเขาจะพูดว่าอะไร ก็เลยเป็นที่มาของ3พยางค์เนี่ยก็คือว่าผมเห็นจากการเล่นใน BB ครับประมาณนั้น
คือมันเป็นคำที่ยอดฮิตแล้วก็ติดเป็นกระแสไปเลย
แต่จริงๆแล้วมีเล่นกันอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วพอผมมารู้ตอนหลังนะผมมารู้ตอนหลังมีน้องๆเขาบอกกันมาว่าจริงๆแล้วมีเล่นกันอยู่ตามเว็บบอร์ดนานมากอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ดัง และที่พวกผมเอามาทำเป็นสื่อเนี่ยมันก็เลยดังขึ้นมา
กลายเป็นคำยอดฮิตไปเลย
ครับผม
แล้ว VRZO แบบนี้ค่ะพี่ปลื้มมีจุดประสงค์มีเป้าหมายไหมคะว่าจะต้องทำไปถึงเป้าไหนหรือว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ยังไม่เรียกว่าประสบความสำเร็จนะฮะผมเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยคำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตั้งเป้า ว่าเราตั้งเป้าเอาไว้ยังไงแล้วถ้ามันได้ตามเป้านั่นเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่ว่าผมมองว่าตอนนี้เนี่ย มันไปเรื่อยๆและเราพอใจและมีความสุขกับมันความพอใจของเราคืออะไรครับความพอใจของเราคือ เราดีใจที่มีคนชอบ เราดีใจที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบและมีคนชอบและไม่เดือดร้อนใคร นั่นคือเราพอใจ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าประสบความสำเร็จไหมมันประสบความสำเร็จในเรื่องของความพอใจ เท่านั้นเองครับ ครับผม
แล้วนอกจากรายการพี่ปลื้มมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ในส่วนอื่นอีกไหม
เยอะมากครับผมทำอะไรหลายอย่างมากครับคือตัวรายการเนี่ยเป็นแค่งานที่ผมทำกับเพื่อนแต่ว่าของผมอาจจะมีในส่วนของธุรกิจของผมผมทำธุรกิจส่วนตัวอยู่กับหลายอย่างครับก็มีทำอยู่หลายอย่างแล้วก็ถ้าเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยก็คงจะเป็นไปช่วยงาน คุณพ่อ ครับประมาณนั้น
แบบนี้แบ่งเวลายังไงคะพี่ปลื้ม
แบ่งตามความเหมาะสมและสิ่งที่แบ่งได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่นอนน้อยนะครับผมเป็นคนนอนน้อยมาก ผมเป็นคนนอนวันหนึ่งนะฮะนอนอิ่มๆเลยเนี่ยผมนอนประมาณ4 ชั่วโมง เพราะผมมองว่า ผม สมัยก่อนผมก็พยายามนอนเต็มนะฮะทั้งที่ผมเกลียดการนอนมากผมเป็นมนุษย์ที่ไม่เคยงีบกลางวันนะฮะ ผมเป็นมนุษย์ที่ถ้าไม่สบายหรือว่าอดหลับอดนอนจริงผมจะไม่งีบกลางวันเลยเพราะผมมองว่าการนอนเสียเวลา การนอนประโยชน์ของการนอนมีอย่างเดียวฮะรีบูตร่างกาย ให้ร่างกายมันขับเคลื่อนไปได้ผมมองว่าเนี่ยการนอนมันเสียเวลาคุณ ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนน่าจะมี feel นี้นะ feel ที่แบบว่าวันนี้ตื่นมา7 โมงว่ะ แล้วปรากฏว่าทำนู่นทำนี่จนเสร็จดูนาฬิกาอุ้ยเพิ่งบ่ายเอง เห็นไหมฮะชีวิตมันดูมีคุณค่ามากกว่ากันเยอะมากกว่ากันเยอะฮะกับอีกคนหนึ่งที่รู้สึกชีวิต fail มากคืออะไรรู้ไหมครับ ไปเที่ยวมาไป hang out มาครับไปอ้วกแตกอ้วกแตกไปเมามา ตื่นมาอีกที5 โมงเย็นมืดโอ้เซ็งว่ะวันนี้หมดแล้ววันนี้หมดแล้วหรือว่า1 วันผมเลยบอกว่าเรื่องนอนเนี่ย ผมเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแล้วทำไมมันกลายมาเป็นประเด็นยาวเหยียดเลยวะเขาไม่เห็นจะถามเรื่องนอนเลย <laughs> เพียงแต่ผมชอบเรื่องนี้โอเคฮะเอาเปลี่ยนเรื่องครับเปลี่ยนเรื่อง
ก็สรุปว่าตอนนี้นะคะก็ได้รู้ในส่วนของความคิดแล้วก็ในรูปแบบของรายการแล้วว่าเริ่มมายังไงแบบไหนแล้วก็
ครับ
มีประเด็นแบบไหนที่น่าสนใจกันบ้างแต่ว่าช่วงหน้าเราจะมาถามเกี่ยวกับตัวพี่ปลื้มเองบ้างแล้วล่ะ
โหนี่ผมพูดเรื่องนอนจนหมดช่วงสองแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
รู้สึกผิดจังเลยอ่ะโอ้ขอโทษ
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามา ค่ะเดี๋ยวเรามาถามกันแล้วว่ามีความคิดเห็นมีประเด็นที่น่าสนใจอะไรอีกติดตามกันได้ช่วงหน้าเลยค่ะ
ผมไม่ออกทะเลแล้วฮะ ครับครับครับโอเค
เอาละค่ะและช่วงนี้นะคะที่บอกว่าสำคัญตรงที่เราจะได้ข้อคิดจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเราอยากจะรู้ค่ะพี่ปลื้มว่าในรายการ VRZO เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรกับเยาวชนหรือคนดูบ้างคะพี่ปลื้ม
ประโยชน์หลักๆเลยนะฮะเอาหลักตัวเมนรายการก็คือเรื่อง100คนเนี่ยประโยชน์ของมันคือทำให้ เรารู้ทางสังคม เรารู้ว่าสังคมเราไม่ได้มีด้านเดียว ไม่ได้มีด้านที่สีขาวหรือด้านที่สีดำ มันเป็นสีเทามันเป็นระบบที่เป็นความหลากหลายของสังคมพูดง่ายๆคือว่าตัวรายการ VRZO ประโยชน์ที่สุดของมันคือได้รู้ความคิดเห็นอันหลากหลายที่คุณอาจจะไม่รู้จากที่อื่นเพราะเราจะไปถามแล้วก็เขาจะตอบมาจริงๆแล้วเราเอาลงหมดด้วยความที่เราไม่ถูกบีบคั้นจากใครที่แบบว่าต้องตัดอันนั้นออกต้องตัดอันนี้อันนี้เป็นความคิดไม่ดีนู่นนี่นู่นนู่นเราไม่ทำเราเอาลงให้หมดเพื่อให้รู้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเด็กๆเนี่ยหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยดีชั่วรู้หมด อดได้หรือเปล่า แค่นั้นเองประโยชน์หลักของ VRZO คือเรื่องนี้คือเรื่องที่ว่าได้ รู้ความคิดเห็นคนอื่นจริงๆในสังคมในแต่ละเรื่องเรื่องนั้น แล้วมันทำให้เป็นการฝึกให้คุณเปิดกว้างทางความคิด มนุษย์เราตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมีอัตราตัวเองเยอะคือไม่ค่อยเปิดรับ ผมมองว่าการเปิดรับมันเป็นสิ่งสำคัญ นะตัว VRZO มันก็จะทำให้ช่วยในจุดนี้บวกกับอื่นๆเล็กๆน้อยๆก็มีสาระเล็กๆก็อย่างในรายการก็จะมีช่วงนิทานสอนใจสาระมีอยู่จริ สาระมีอยู่จริง วันนี้เราจะมาพูดถึงที่มาและประเภทของพายุกันครับ เราก็จะมาพูดถึงที่มาของนู่นของนี่ก็เป็นเกร็ด คือ VRZO มันเป็นซูเปอร์ วาไรตี้ คือมันรวมหลายอย่างมาก หรือแบบ unseen ที่พวกผมมาถ่ายเล่นกันเล่นนู่นเล่นนี่อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าอย่าเล่นโง่อย่างนี้นะ จะเจ็บตัวหรืออะไรก็ว่าไปฮะคือมันมีอะไรหลายอย่างมากใน VRZO
แต่พี่ปลื้มก็กลายเป็นต้นแบบไปแล้ว กับน้องๆเยาวชนแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับ
พี่ปลื้มว่ามีคำแนะนำยังไงบ้างคะในการแบบว่า ถ้าน้องๆอยากจะทำรายการแบบพี่ หรือว่าอยากจะคิดแบบพี่แบบนี้ค่ะ พี่มีคำแนะนำยังไงบ้างอะคะ
อันดับหนึ่งบอกก่อนเลยเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากที่เวลามีน้องๆมาบอกผมนะว่าพี่ปลื้มพี่ไอดอลผมเลยว่ะสุดยอดเนี่ย ผมจะบอกเลยเป็นเกียรติมากครับขอบคุณมากเพราะการที่เราจะเป็นแบบอย่างใครได้สักคนเนี่ยคือเขาต้องชอบเราจริงๆ ผมเลยรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากถ้าให้แนะนำนะครับถ้าให้แนะนำเกี่ยวกับการทำรายการนะฮะ มีคนถามผมเยอะเหมือนกันว่าจะทำยังไงทำรายการยังไงให้แบบให้มันดังให้มันฮิตพื้นฐานง่ายๆครับทำสิ่งที่เราชอบ แค่นั้นเองฮะ ทำสิ่งที่เราชอบแล้วก็อย่าไปตามคนอื่นนะอย่าไปฟังคอมเมนต์คนอื่นมากจนเกินไปว่าแบบว่าต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนี้สิอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คนอื่นก็คือคนอื่นคนอื่นคือบรรทัดฐานของคนอื่นไม่ใช่บรรทัดฐานของเราฮะบนโลกไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด 100% มีแต่ว่าถูกของเขาผิดของเขาแล้วกับเราล่ะชีวิตเราของเราฮะเราไม่จำเป็นต้องไปเอาอัตราคนอื่นไปเอาบรรทัดฐานของคนอื่นมาใช้กับเรา ถ้าเราอยากจะทำอะไรเราทำฮะถ้าเกิดกลัวว่าสิ่งที่เราชอบจะไม่มีคนชอบไม่ต้องห่วงฮะ มนุษย์เรามันมีความแตกต่างกันเยอะใช่แต่มันย่อมมีคนที่มีความชอบเหมือนกับเราผมยึดถือหลักนี้ฮะแล้วก็คือคนซึมซับได้ถึงจุดนั้นว่าเราชอบอย่างนี้แล้วเขาก็ชอบ เหมือนกับเราผมเลยโชคดี ทำสิ่งที่เราชอบฮะมันจะมีคนที่ชอบเหมือนกับคุณแน่นอนนะ
ค่ะ พี่ปลื้มคะ
ครับ
ตอนนี้หนูอยากให้พี่ปลื้ม3พยางค์กับตัวพี่ปลื้มเอง
กับผมเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมชื่อปลื้ม
<laughs> สั้นมาก
ครับผมชื่อปลื้มฮะ สวัสดีทุกท่านครับชื่อปลื้ม <laughs> ครับ ถ้าถามผมนะครับผมขอบอกเลยว่าทุกอย่างนะครับเดินทางสายกลางดีที่สุดฮะแต่ความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนคุณต้องเอาใจของคนรักของคุณมาใส่ตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรักกันชอบกันต้องดูใจกันฮะว่าส่วนไหนควรเปลี่ยนส่วนไหนไม่ควรเปลี่ยนนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องดูเองสุดท้ายนี้นะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสักคนรักกันชอบกันต้องปรับเข้ากันได้และไม่ใช่การบีบบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นแบบตามที่เราคาดฝันเอาไว้ครับนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ
แล้ววันนี้นะคะต้องบอกว่าเราก็ได้ในส่วนของความคิดเรื่องราวต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการทาง YouTube นะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเยาวชนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะต้องติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกๆเทปของพี่ปลื้มนั้น ได้มีข้อคิดและมีสาระอยู่ในนั้นค่ะ กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ ทุกคนคงได้ทราบดีว่าไม่ได้มาง่าย ๆ อย่างแน่นอน และพี่ปลื้มเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ถ้าให้เขาเลือกที่จะเดินตรงเขาไม่เดินค่ะ เขาจะเลือกที่ไปเจออุปสรรคเพื่อให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือรูปแบบที่พี่ปลื้มสุรบถของเราเป็นนะคะ ถ้าใครอยากจะเป็นแบบนี้ก็ต้องลองออกนอกเส้นทางกันดูบ้างละค่ะ
ไม่ต้องอยู่ใน pattern ครับขอแทรกนิดหนึ่ง ไม่ต้องอยู่ใน pattern แหมพี่ก่อนจะตัดจบแล้วพี่ก่อนจะพูดปิดรายการแล้วผมนี่แหละเป็นคนชะงักออกมาเองฮะในเมื่อทางรายการเขาบอกผมว่าไม่ต้องมี pattern นะผมก็จะไม่มี pattern สุดๆนะอันนี้เป็นอย่างหนึ่งนะลืมพูด
ว่า
ไหนๆจะปิดแล้วขอแทรกก่อน
ค่ะ
คือเรื่องของการไม่มี pattern ครับ
ค่ะ
คือ คนเราอยู่กับ pattern เยอะเกินไป pattern คือรูปแบบตายตัวเป๊ะๆฮะที่แบบว่าดูรายการทีวี ที่เป็นรูปแบบเก่าอะ เป็นยังไงฮะพอจะเริ่มถ่ายปุ๊บทุกคนต้องเงียบ ตากล้องห้ามพูดทุกคนห้ามขำทุกคนห้ามอะไรทั้งนั้นครับผมนั่นแหละครับเขาชูป้ายมาบอกให้ผมพูดปิดแคนครับนั่นแหละครับผมก็อ่านครับผมก็พูดเนี่ยอันนี้คือรายการรุ่นใหม่นะครับผมสนับสนุนนะแล้วสุดท้ายเป็นไงรายการรุ่นเก่าต้องไปจ้างหน้าม้ามาครับต้องไปจ้างคนมานั่งครับนั่งหน้ามุ้ยเสร็จแล้วพอเขาให้ ตบมือฮะโอ้ ครั้งที่เรามีทีมงานเรามีตากล้องเรามีทุกอย่างเองทำไมเราไม่ให้เขาขำอะ ตัว VRZO ผมว่าแค่อย่างนั้นนะตากล้องอยากพูดอะไรพูดเลย
ค่ะ
ทีมงานอยากขำอยากยิ้มนั่นน่ะมันคือชีวิตชีวาเนี่ยผมเห็นพี่ๆเขานั่งขำกันเนี่ยมันคือชีวิตชีวาเวลาผมไปถ่ายกองถ่ายใหญ่ๆนะหน้ามุ้ยกันทุกคนเลยแบบห้ามพูดห้ามจาอะไรเนี่ยอย่างอันเนี้ยมีกล้อง3ตัวใช่ไหมผมจะเดินมาเล่นกล้องนี้ก็ได้หรือผมจะเดินมาเล่นกล้อง dolly ที่เขาวางเอาไว้หรืออันนี้ก็กล้องอีกตัวหนึ่งฮะคือผมมองว่า มันไม่ต้องมี pattern ฮะว่าจะต้องมองกล้องนั้นกล้องนี้กล้องนั้นอยากทำอะไรทำไปเลยแล้วพอเราไม่มี
ค่ะ
pattern เราไม่มีรูปแบบนะครับ ตัวตนของคุณมันจะออกมาอย่างชัดเจนที่สุดนะ โอเคครับ สรุปแล้วผมต้องพูดปิดแคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ปลื้มต้องฝากรายการด้วยนะคะ จุดประกายไอสไตล์นะคะ
ฝากยังไงครับงั้นสอนผมหน้ากล้องเลยครับอ่ะ
รายการนี้คือจุดประกาย
ครับ
istyle ที่ออกทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีฝากให้พี่ปลื้มด้วยค่ะปิดให้หนูด้วยอ่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับก็จบไปกับรายการ istyle นะครับที่ติดตามได้ทางช่องกรุงเทพธุรกิจนะครับผมถ้าคุณอยากสนใจดูข้อคิดแปลกๆใหม่ๆได้กับรายการนี้นะครับผมก็ติดตามได้กับตอนต่อไปของรายการ istyle ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ปลื้มขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ